แพทริเซีย กู๊ด ปล่อยปุ๊บติดปั๊บ อุ้มท้องโตถ่ายละคร เสียงแตกแห่ทายเพศลูก แพทริเซีย อุ้มท้องโตออกกองละคร โซเชียลเสียงแตกแห่ทายเพศลูก ภาพล่าสุดแพทริเซีย กู๊ด โชว์สะดือท้องโตออกกองละคร เผยเดือนไหนรู้เพศ เรียกได้ว่าปล่อยปุ๊บติดปั๊บ น้ำยาดีจริงๆ สำหรับว่าที่คุณแม่ยังสาวแพทริเซีย กู๊ด หลังจากแต่งงานกับสามีตระกูลดังโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ได้ไม่นานก็ออกมาประกาศข่าวดีต้อนรับทายาทคนแรกทันที ซึ่งตอนนี้สาวแพทก็ท้องนูนป่องอย่างเห็นได้ชัดเจนว่าที่คุณแม่ดูแฮปปี้เอนจอยมากๆ เตรียมตัวอย่างดีเพื่อลูกน้อยในครรภ์ล่าสุดสาวแพทได้ให้แฟนๆ เข้ามาคำถามสารพัดทั้งเรื่องลูกเรื่องครอบครัวและเรื่องงานดังนี้ When's the gender reveal coming April? มีถ่ายละครเรื่องไหนอีกบ้างคะ อยากดูอีกจ้า ตอนนี้กำลังถ่ายเรื่องเกมรักเกมทรยศอยู่ค่ะ รอชมปีนี้นะ งานบอลปีนี้จะได้เจอพี่แพทไหมคะ พี่แพทอยู่สีอะไรคะ ปีนี้ไม่ได้ไปค่ะ คุณหมอไม่แนะนำให้วิ่งเต้น ใส่ส้นสูงนานๆ แล้วจะส่งกำลังใจให้พี่ๆน้องๆในช่องกับแฟนคลับที่ไปเชียร์ผ่านจอทีวีนะ เมื่อไหร่คุณพ่อคุณแม่จะทำช่อง YouTube คะ อยากติดตามผลงานผ่าน YouTube แล้วค่ะ อยากทำแต่ไม่รู้จะมีใครดูไหม เพราะหายไปนานเกิน บวกอยากมีทีมเบื้องหลังจะได้คุณภาพดีๆ แล้วลงสม่ำเสมอ ช่วยด้วย ถูกชมไม่ขาดปากว่ายิ่งท้องโตก็ยิ่งสวยเปล่งปลั่ง สำหรับคุณแม่แพทริเซีย กู๊ดได้ออกมาโพสต์รูปภาพอวดท้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ด้วยความตื่นเต้นพร้อมเขียนแคปชั่นแสดงความรู้สึกระหว่างลูกดิ้น โดยแพทริเซียได้เขียนความในใจว่า A little bump that feeling your movements get stronger every day is completely surreal and worth all the heartburn, leg cramps and constant urge to urinate. งานนี้แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ว่าได้ลูกผู้ชายกันใหญ่ อาทิ ลูกชายมาแล้วค่ะ ท้องแหลมดันสะดือแม่พุ่งเลยค่ะ ลูกชายแน่ๆค่ะ น้องแพทได้ลูกผู้ชายแน่ๆเลย ได้ the boy แน่ๆค่ะ A boy คุณแม่แพทได้ลูกชายแน่ๆค่ะ สังเกตจากสะดือนูน อีอี ส่วนชีวิตหลังวิวาห์หวานกับโน้ตซึ่งอายุห่างกันหลายปี แพทบอกว่าค่อนข้างเหมือนเดิมเลยค่ะ เราใช้ชีวิตมาด้วยกันยิ่งช่วงโควิดคืออยู่ด้วยกันเยอะมากๆ มันก็ปรับมาเยอะแล้วก็แทบจะเหมือนเดิมยังไปไปมาๆกับครอบครัวเพราะไม่อยากหักดิบเลย หนูเองก็คงช็อกนิดนึงเขาก็เข้าใจตรงนี้มากเลยค่ะ เขาก็บอกว่าค่อยๆย้ายเข้ามาทีละนิดเป็นคนติดบ้านมากติดทุกคนเลยค่ะ ถามว่าดูแลกันยังไงบ้างแพทตอบว่าก็คอยเป็นห่วงเป็นใยกันเหมือนเดิม ดูแลกันตรงไหนได้ก็พยายามด้วยความพี่เขาโตกว่าหนูเยอะ เขาจะดูแลหนูมากกว่าด้วยซ้ำ ถามว่าทำกับข้าวไหมจริงๆพี่โน้ตทำอาหารเก่งมากทุกครั้งที่มาบ้านจะซื้อเนื้อมาทำโทมาฮอคหนูจะเป็นลูกมือมากกว่า อยากทำแต่ทำแล้วไม่ได้อย่างใจค่ะ เขาทำอะไรเร็วหนูก็เลยเป็นผู้ช่วยโชคดีมากเลยค่ะ ด้านพิธีกรหนุ่มกรรชัยถามว่าเรื่องที่ปรับตัวเยอะที่สุดคืออะไร แพทเล่าว่าถ้าเยอะที่สุด น่าจะเป็นเรื่องแอร์มั้งคะ เขาชอบอยู่ที่หนาวๆ แต่หนูเป็นคนขี้หนาว เขานอนกรนดังมาก เขาชอบเปิดไฟต้องดู ไอแพด ดูทีวีเวลาจะนอน แต่หนูชอบอะไรมืดๆเงียบๆ เราก็ปรับตรงนี้หมดเลย